สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast ยุบหรือไม่ยุบประชาชนไม่สน นับจากวันนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง 5 เดือน รัฐบาลก็จะหมดอายุไปพร้อมกับสภาผู้แทนราษฎร จึงไม่แปลกที่เริ่มวิเคราะห์คาดเดากันว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจอย่างไร ชิงยุบสภาหรือทู่ซีอยู่ไปจนครบวาระ 24 มีนาคมปีหน้า ซึ่งสองแนวทางมีความเป็นไปได้พอกัน อย่างไรก็ตามที่อยากรู้คำตอบมากที่สุดไม่ใช่ประชาชน แต่เป็นสสที่เตรียมย้ายพรรคเพื่อลงสมัครเลือกตั้งรอบหน้า ตามรัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 97 วงเล็บ 3 บัญญัติไว้ว่า ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งจะต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียว ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 90 วัน นับถึงวันเลือกตั้ง เว้นแต่กรณีเลือกตั้ง เพราะยุบสภาให้ลดเวลาเหลือ 30 วัน หากยึดตามไทม์ไลน์กกต.ที่ว่า หากสภาอยู่ครบวาระ 24 มีนาคม 2566 เลือกตั้งจะเกิดขึ้นวันที่ 7 พฤษภาคมปีเดียวกัน ดังนั้นการสังกัดพรรคเดียว 90 วัน ต้องนับย้อนจากวันเลือกตั้ง 7 พฤษภาคมปี 2566 ซึ่งจะตกไปอยู่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ไม่ใช่วันที่ 24 ธันวาคม 2565 ตามที่มีกระแสข่าว 24 ธันวาคมเป็นแค่ห้วง 90 วันก่อนสภาครบวาระเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ลงสมัครเลือกตั้ง ที่น่าห่วงกว่าคือกรณียุบสภาที่จะต้องจัดเลือกตั้งใหม่ภายใน 45-60 วัน และการจะมีคุณสมบัติเป็นผู้สมัครสสต้องเป็นสมาชิกพรรคไม่น้อยกว่า 30 วันนับถึงวันเลือกตั้ง ปัญหาคือไม่มีใครรู้จะยุบสภาเมื่อไหร่ ที่มีนักการเมืองระบุถึงความเป็นไปได้ที่จะยุบสภาช่วงปลายธันวาถึงต้นมกราคม น่าจะประเมินจากคำพูดการนำรัฐบาลคนสำคัญก่อนหน้านี้ว่า หลังประชุมเอเปกเดือนพฤศจิกายนคือช่วงเวลาเหมาะสม รัฐบาลคาดหวังจะใช้การเป็นเจ้าภาพประชุมผู้นำระดับโลก ช่วยฟื้นฟูเยียวยาภาพลักษณ์พลเอกประยุทธ์ก่อนตัดสินใจไปสู่การเลือกตั้ง ก็ต้องรอดูว่าประสบความสำเร็จหรือเป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆ เนื่องจากความจริงในปัจจุบัน นายกจะยุบสภาหรือฝืนอยู่จนครบเทอม นอกจากนักการเมืองที่คิดย้ายพรรค ประชาชนทั่วไปไม่สนใจเรื่องนี้เลย เพราะ 8 ปีก่อนถึงวันเลือกตั้งที่ต้องอดทนกั้นมาตลอด พวกเขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่า เมื่อการเลือกตั้งที่จะมาถึงจะเลือกใครเป็นผู้นำ เลือกพรรคใดมาจัดตั้งรัฐบาล ฝ่ายอำนาจนิยมหรือฝ่ายประชาธิปไตย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ